สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับ รายการที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่เราเพื่อทำเพื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับ ก็คือคุณสุชัยหรือชื่อเล่นว่าคุณโจ้นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีคุณโจ้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุชัยสุรักษ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับคุณหมอครับ
อยากให้คุณโจ้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณโจ้ป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหน เป็นระยะขั้นไหน แล้วก็ที่ผ่านมาผ่านการรักษาอะไรมาแล้วบ้างครับ
ครับผมเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ระยะที่สี่ลุกลามนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมีเจาะคอ แล้วก็ผ่าไอถ่ายหน้าท้องครับผม แล้วก็ก็มีให้คีโมไปแล้วแปดเข็มคือจบจบคอร์สแล้วแต่ทางมสวจะพิจารณาอีกรอบหนึ่งในวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับ
ครับ
ว่าจะรักษาต่ออีกแบบไหนครับผมเพราะว่ามันยังมีเชื้อกระจายอยู่ในช่องท้อง
โอเค โอเค
นะครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่ากระจายไปอวัยวะไหนบ้างครับ
ในช่องท้องแล้วก็มีมีตับตับก็คือเริ่มเริ่มเริ่มยุบไปแล้ว แล้วก็มีมีที่ลำไส้มีอยู่สองก้อน
ครับ
แต่ว่าหายไปแล้วก้อนหนึ่งเหลือก้อนหนึ่งครับ
ครับแล้วทำไมถึงต้องเจาะคอครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนนั้นที่ผมไป ผมมีอาการปวดท้องรุนแรง เจ็บเจ็บฝั่งขวา แล้วก็ตอนที่ไปไปถึงถึงโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ มันสลับมาฝั่งซ้าย ทีนี้แพทย์เขาก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นไส้ติ่งตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยได้ผ่าไส้ติ่ง ก็อยู่โรงพยาบาลสามวัน กลับมาบ้านได้ประมาณสองคืนนะครับ ก็มีอาการเจ็บขึ้นแบบเดิม ถ่ายไม่ออกนะครับ จนไม่ไหวก็ส่งโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง ก็คือไปถึงหมอก็เลยเอ็กซเรย์ก็คือตรวจอะไรหมด ก็คือเขาก็เลยลงความเห็นว่าเป็นมะเร็งนะครับ ก็เลยเข้าห้องผ่าตัดด่วน
ครับ
ก็คือพอไปไปผ่าตัดปุ๊บก็คือ ไส้มันแตกเลยนะครับ
อ๋อลำไส้แตกโอเค
ก็ ใช่ครับเชื้อเชื้อเชื้อก็เลยกระจายในหน้าท้องไป
แล้ว โอเคแล้วก็แล้วก็ตอนนั้นเราอยู่ ไอ ซี ยู ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเข้าห้อง ไอ ซี ยู
ไอ ซี ยู แล้วเราใส่ท่อใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นานมีติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เลยต้องต้องเจาะคอถูกต้องไหมครับ
สองเดือน ใช่ครับก็เลยแพทย์ก็เลยต้องขอขอช่วยนะ
เอ อโอเค อ่าโอเคแต่อันนี่คือกลายเป็นการเจาะชั่วคราวเดี๋ยวสักพักมันก็จะปิดลงเรื่อยๆเนาะโอเคไม่ได้เกี่ยวกับกระจายที่คอเนาะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวนะโอเคแล้วเออตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณาเรื่องการให้ยาเคมีว่าจะให้ต่อหรือไม่ให้ต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีแค่เรื่องเคมีอย่างเดียวเนาะเรื่องฉายส่งฉายแสงอะไรยังไม่มีเนาะ
ยังยังยังไม่พูดถึงเรื่อง เรื่องนั้นนะครับก็คือต้อง ต้องปรึกษากันอีกรอบนึงนะครับกับคุณหมอฟังว่าคุณหมอ
ครับไม่เป็นไรโอเคอย่างนี้พอเข้าใจแล้วเดี๋ยวรอคำตอบจากหมอช่วงวันที่ยี่สิบสามอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับ
โอเค รบกวนคุณโจ้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่คุณโจ้ขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยในช่วงที่ทำการรักษามะเร็งตอนนี้มันมีความยากลำบากอย่างไรบ้างครับ
ครับผม มีความลำบากนะครับ ก็คือปีปีแรกนี่ก็คือ จะมีคน support ทุกอย่างแล้วก็ตังที่เคยหามานะครับ เงินเก็บอะไรก็คือทุ่มหมดตัวนะครับในปีแรกนะ ก็คือหมดเป็นเป็นแสนเลยแหละผมผมยอมรับว่าหมดเป็นแสนจริงๆ กับกับการรักษาตัวเพราะว่าผมใช้สิทธิ์บัตรทอง แล้วก็ ย้ายสิทธิ์จากขอนแก่นมามานี่ มากบินบุรีนะครับกับแฟนนะ แต่ว่าพอเข้าปีปีที่สอง ฝั่งญาติฝั่งอะไรแบบ เริ่มเริ่มเริ่ม support ไม่ไหวเริ่มช่วยไม่ไหวประมาณนี้นะครับ
ครับ แต่ว่าบัตรทองรักษาฟรีไม่ใช่เหรอครับและไอ้ที่
ประมาณนี้ครับ
support นี่คือ support อะไรครับ
ก็คือมีมี support เรื่อง นมทางการแพทย์นะครับเพราะว่า มีมีนมทางการแพทย์แล้วก็พวกผักผลไม้ ที่ที่ผมกินทุกวันเพราะว่าผมต้องกินผักพวกผักผักนึ่งผักลวก ผมจะกินผักสดไม่ได้เลย ประมาณนี้ครับเรื่อง กับข้าวพวกไก่พวกปลาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็คือจะหนักเรื่องกับข้าวอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับ
แต่งี้แสดงว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างนี้ขอถามได้ไหมแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมครับ
หลักๆมา ใช่ครับไม่ได้ทำงานแล้วก็แฟนเนี่ยก็คือ ไม่ได้ทำงานเพราะว่า ปีปีนี้มาเนี่ย ผมเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ หมอไม่ให้กินยาพาราเลย แล้วอีกอย่าง ก็ล่าสุดที่ผมเข้าโรงพยาบาลไปเพราะว่าไข้ขึ้นสูง แล้วกินยาพาราไม่ได้
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าอย่างอย่างนี้ครับถ้าที่อยากที่อยากจะรู้เนี่ยอยากจะรู้ว่าหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเพราะว่าฟังดูคือใช้บัตรทองถ้าใช้บัตรทองเนี่ยมันคือแบบค่ารักษาค่าอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ support หมดเลยทีนี้ก็มาทราบว่าตอนจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็แฟนไม่ได้ทำงานมาเกือบปีหนึ่งแล้วครับที่ว่า
ไม่ได้ทำมาเกือบปีไม่ตัวหมายถึงตัวคุณหรือเปล่า
ต้องพาผมไป ตัวตัวผมเองไม่ได้ทำตั้งแต่ตั้งแต่ป่วยเลย
ตั้งแต่ป่วยป่วยมานานแค่ไหนแล้วครับโทษที
ทำไม่ได้เลย ตั้งแต่มีเมษาปีที่แล้วครับ
เมษาปีที่แล้วก็คือตั้งแต่เมษาที่ล้มป่วยมาก็ไม่ได้ทำงานเลย แล้วก็คุณอยู่กับแฟนสองคนใช่ไหมหรือว่ามีลูกด้วย
ก็มีมีลูกฝั่งฝั่งแฟนครับคนหนึ่ง
ลูกฝั่งอ่ะเป็นลูกติดโอเคไม่เป็นไรคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแฟนก็คือตั้งแต่คุณป่วยเขาก็ไม่ทำงานเลยเหรอ
ก็มีมีทำงานเล็กๆน้อยๆตามบ้านครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะถ้าถ้าไปทำงานตาม ตามที่บริษัทใหญ่ๆก็คือมันทำไม่ได้เพราะว่า สามสามอาทิตย์เขาต้องพาผมไปโรงพยาบาลเพื่อให้คีโม
ครับ
รอบหนึ่ง หรือบางที
ครับ
บางทีก็หลังให้คีโม หมอนัดอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องพาผมไป
ครับ
แล้วทางทาง ทางบริษัทที่ว่าเขาให้ทำงานเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบ เริ่มพูดให้ให้ให้แฟนนะครับว่า
ครับ
จะไหวหรออะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าโอเคสรุปก็คือตอนนี้แฟนก็เลยทำงานเล็กๆน้อยๆรายได้ไม่ค่อยเพียงพอถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะโอเคเพราะฉะนั้นที่มาขอความช่วยเหลือหลักๆนี่ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้อีกนานเลยนะเพราะว่าเรายังป่วยยังต้องรักษาอยู่อีกยังไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่แล้วแฟนก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ทำรายได้หลักอยู่คนเดียวแต่ต้องใช้ทั้งหมดสามชีวิต
ใช่ครับ ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างลำบากนะครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวของคุณโจ้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะให้คุณโจ้ช่วยยืนยันให้ผมกับคุณผู้ชมมั่นใจหน่อยนะครับว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับที่เล่ามานะครับ
ผมก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณโจ้นะครับแล้วได้เห็นถึงความยากลำบากของคุณโจ้นะครับก็ผมก็จะได้มอบความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับจากมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับซึ่งเป็นเงินที่เรารับบริจาคมาจากคุณผู้ชมผมทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นนะครับก็จะได้มอบความช่วยเหลือตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะตรงนี้จะได้มีส่วนช่วยในเบื้องต้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยอย่างไรก็ตามก็คงต้องหวังพึ่งตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันยังต้องอีกเดินทางอีกยาวไกลนะครับทั้งแฟนทั้งคุณแล้วก็ทั้งลูกติดของคุณภรรยาด้วยนะครับก็หวังว่าตรงนี้คงจะต้องพยายามหาวิธีปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการที่จะหารายได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วถ้าใครที่ฟังเรื่องราวของคุณโจ้ตรงนี้แล้วอยากจะช่วยเหลือคุณโจ้นะครับสามารถบริจาคผ่านบัญชีโดยตรงเป็นของคุณโจ้เองนะครับที่ผมได้ขึ้นเบอร์ไว้ที่ข้างจอนี้รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือเผื่อใครที่อยากจะโทรไปสอบถามและให้ความช่วยเหลืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารหรือว่าเรื่องของอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อคุณโจ้ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็หวังว่าคุณโจ้จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คงจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากตรงนี้ไปได้นะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงจะไม่รบกวนเวลาของคุณโจ้นะครับ ต้องขออนุญาตจบการสัมภาษณ์ในเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลาคุณโจ้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ